โอ้ โห โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ปองการไม่อินเชียงคานสนุกสนานเมื่อซึนโฮแซวไม่เหมือนใครเขาไว้ใจแต่แถวที่นี่เว้นแนวสไตล์เชียงคานเป็นลูกอีสานสายท้าเหมือนเงยบ้าอยู่ในบ้านทุ่งอย่าพำงงงมพบพะพำเงยมิติ้มตีพงเอาบ่แพนถ้าอยากเป็นแฟนเออเธอเอ๋ยเธอเอ๋ยแม่คุณเอ๋ยรีบมารีบมา อย่ารอช้าไปเที่ยวเชียงคานอืมอืมโอ้แม่สว่าง สายท้าป่องงาม รักน้องจริงๆไม่เคยคิดทิ้งใครผู้ชายคนนี้หัวใจยังมันอยากให้เธอมานาน ติดให้ในใจพี่ แค่เนี้ย